หน้าฝนทีไร งู ตะขาบ หรือแม้แต่แมงป่องเนี่ย ก็มักจะแอบเข้ามาในบ้าน วันนี้บ้านเขาเราอยากได้ มี ห้า วิธีง่ายๆ ช่วยให้บ้านปลอดภัยขึ้นมาฝากกัน ข้อแรกนะใช้สมุนไพรไล่ อย่างน้ำมันตะไคร้หอมหรือว่ายูคาลิปตัสโยนใส่สำลีวางไว้ตามมุมบ้านกลิ่นพวกนี้สัตว์มีพิษไม่ชอบเลย ข้อที่ สอง ติดไฟโซลาร์เซนเซอร์ในมุมมืดๆ พอมีอะไรขยับเนี่ยไฟก็สว่างทันทีปลอดภัยขึ้นเยอะ แต่ถ้าสัตว์มีพิษเลื้อยเข้ามาในบ้านจริงๆอ่ะต่อให้เราป้องกันแล้วเนี่ยก็ยังอันตรายอยู่ดี แบบนี้แหละถ้าทำประกันภัยบ้านแทนรัก My Home Safe ไว้ก็ช่วยได้ ไม่ว่าจะจับสัตว์ดุร้ายแอร์เสียท่อแตกลืมกุญแจ เอ็ม เอส ไอ จี ก็จัดการให้หมด เพราะเขามี เอ็ม เอส ไอ จี Home Assistant บริการช่วยเหลือฉุกเฉินภายในบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเสี่ยงหรือว่าจัดการเอง อยู่บ้านเหมือนมีทีม support เนี่ยก็สบายใจได้มากขึ้น เบี้ยประกันภัยเนี่ยเขาเริ่มต้นแค่ เจ็ด บาทต่อวันเท่านั้น คุ้มครองความเสียหายทั้งบ้านและทรัพย์สินภายใน มีคุ้มครองภัยน้ำท่วมสูงสุดถึง สองแสน บาท ส่วนภัยธรรมชาติอย่างลมพายุ แผ่นดินไหว ภัยลูกเห็บ เขาก็คุ้มครองครอบคลุมเต็มทุนประกันภัย กลับมาที่ข้อ สาม อุดรอยแตกร้าวและปิดท่อระบายน้ำให้มิดชิด ข้อที่ สี่ รักษาความสะอาดไม่ให้บ้านรกหรือว่าอับชื้น ข้อ ห้า ตรวจเช็คประตูหน้าต่างและมุงลวดให้แน่นหนา ปิดทุกช่องที่สัตว์จะเลื้อยเข้ามาได้ ป้องกันเองก็ดี แต่ถ้ามีประกันภัย เอ็ม เอส ไอ จี My Home Safe คุ้มครองทั้งบ้านและทรัพย์สิน พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินก็ยิ่งอุ่นใจ ใครสนใจลองหาข้อมูลเพิ่มกันได้เลย